นี่สำหรับตอนเดียวนี่เขาเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับทุกท่านแล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นสีเทาเอวูดนะฮะเป็นสีเทาตัวใหม่นะวันนี้เซลต้นมาพามาดูมุมเดิมๆบ้างเผื่อใครแบบว่าอยากจะเอารถไปทำอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นไปวางกระบงกระบะพื้นเรียบอะไรพวกนี้เนาะซึ่งเครื่อง สามพัน เนี่ย เขาจะเป็นมีแต่เกรดตัว S นะเขาจะไม่มีตัว B หรือเป็นรถที่เป็นหัวแชสซีไม่มีกระบะถ้าเราจะซื้อเครื่อง สามพัน เนี่ยมันจะเป็นรูปทรงนี้แบบนี้เลย นะครับไฟหน้าลักษณะแบบนี้ครับเป็นไฟหน้า หลอดฮาโลเจนแล้วก็มีช่องสำหรับรองรับไฟตัดหมอกเพิ่มเติมแต่ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ในรุ่นนี้นะครับตัวล้อนะถ้าเดิมๆจากโรงงานเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นล้อกระทะขอบสิบห้า นะครับเป็นยาง Bridgestone นะเบอร์ยางสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบขอบสิบห้าครับ ข้างหน้าเนี่ยเป็นดิสดิสเบรกนะ จริงๆอ่ะผมจะบอกงี้ <coughs> รถตอนเดียวเนี่ยในเบรกหน้าของเขาเป็นดิสเบรกและมีตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกมีตัวเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกให้เราเรียบร้อยเลย นะครับส่วนล้อหลังเนี่ยเขาจะเป็นดรัมหลังดรัมเบรกหลัง นะครับซึ่งดรัมเบรกหลังลักษณะก็เหมือนแบบ มันจะไม่เห็นตัวปั๊มเบรกนะครับเพราะเขาจะเบรกในตัวจานที่มันอยู่ด้านใน นะครับเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรเป็นกล้ามครับคล้ายๆกล้ามกล้ามปูเงี้ย นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ ในรถตอนเดียวเครื่องยนต์ สามพัน ได้กระบะติดมาทุกรุ่นเพราะมีตะเกียบตัว S เขาจะมีหู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับหูยึดให้มาทั้งหมดห้าหูนะครับแล้วก็ตัวกระบะเนี่ย เขาจะพับแบบนี้และมีหูออกมานะครับกระบะเขาจะไม่ได้ขึ้นมาเป็นขอบทั้งหมดเหมือนพวกสี่ประตูพวกแคปจะกระบะจะเป็นลักษณะนี้นะครับส่วนกระบะด้านหลัง นะครับจะมี เป็นลักษณะของกรล็อกเป็นลักษณะนี้จะไม่ได้เป็นมือเปิดแบบพวกสี่ประตูหรือแคปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเฉพาะรถตอนเดียวนะครับไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายธรรมดา นะครับไฟท้ายธรรมดาเป็นหลอดฮาโลเจนทั้งหมดเลยนี่หลอดธรรมดาทั้งหมด นะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็คือต้องบอกว่าเป็นลักษณะของเดิมๆของตัวรถ นะครับที่ยังไม่ได้แต่งนะสำหรับคันนี้งั้นตอนเดียวเนี่ยเขาจะเกรดท็อปสุดที่ตัว S จะไม่มีตัวไหนที่เป็น อ่า แอล อี ดี เลยนอกจากเราไปแปลงเอาบางทีบางท่านเห็นที่เขาลงในตามพวกสื่อต่างๆ เพจ YouTube อะไรพวกนี้นะครับอันนั้นคือต้องแปลงแล้วนะถึงจะได้ไฟหน้าไฟท้ายนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเข้าไปเนาะนะครับ ส่วนตัวแหนบเนี่ยรถเดิมๆของรถตอนเดียวเนี่ยเขาจะให้มาทั้งหมดหกแผ่น นะครับ ให้มาทั้งหมดหกแผ่นนะ ก็เพื่อรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้นะครับหนึ่งตันหนึ่งตันห้าเนี่ยบรรทุกได้นะครับ ก็ดูความเหมาะสมเอา มีลูกค้าหลายๆท่านถามเซลล์ต้นว่า รถตอนเดียวเดิมๆเนี่ยเราบรรทุกน้ำหนักได้เท่าไหร่ ผมก็บอกว่าอยากให้ลูกค้าบรรทุกแล้วดู นะครับว่าถ้าท่านจะใส่ แบบสมมติตันห้า สองตันเนี่ยให้ดูช่วงล่างเอาว่ามันยุบลงไปเยอะไหมนะครับ ดูตรงนั้นอีกทีหนึ่งก็ได้ นะครับเผื่อบางท่านแบบไม่ได้ชั่งน้ำหนักตัวสินค้านะครับ นี่คือพื้นครับ พื้นกระบะเดิมๆของเจ้าตัวรถตอนเดียวนะครับงั้นเวลาที่เราใส่กระบะ liner แล้วนะครับ สังเกตนะ ว่ารถเนี่ยน่าจะต่ำต่ำลง และเนี่ยก็คือมันจะมีช่องด้านหน้าตรงนี้ครับ ที่น้ำสามารถไหลออกได้ นะครับ ไม่ได้มาขึ้นมาเป็นรูเหมือนเมื่อเมื่อก่อนตรงนี้แล้วนะครับ เขาจะทำเป็นตรงนี้งั้นน้ำก็จะไม่ขังนะครับ ไหลออกได้แน่นอน นะครับ อันนี้ก็จะมีมาให้ในตอนเดียวทุกรุ่น บางคนเรียกหัวเตียงอะไรพวกนี้นะครับ มีมาให้ทุกรุ่นก็น่าจะเป็นสิ่งที่เอาไว้แบบพาดของอะไรพวกนี้เวลาบรรทุกนะครับ ก็มีมาให้เนาะ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดกุญแจก่อน กุญแจรีโมท <coughs> นะครับสำหรับตัวกุญแจรีโมทตอนเดียวนะครับ วันรับรถท่านจะได้ทั้งหมดสองดอกหรือสองชุดแบบนี้นะครับ ในวันรับรถนะ มีกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับมองข้างไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับ เวลาล็อกรถก็สามารถกดล็อกที่ตรงนี้ได้เลย ปลดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ สะดวกสบายเนาะ การดูแลรักษาดูแลรักษาง่ายครับสำหรับรถตอนเดียวเนาะ ตัวเบาะเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นเบาะหนังมาให้ลักษณะแบบนี้พื้น นะครับ ก็จะทำเป็นลักษณะเป็นหนังมาให้ เพราะว่าจะได้นะครับ ดูแลรักษาได้ง่าย เพราะว่าบางทีเราวิ่งงานกันทุกวันนะครับ เขาก็เลยทำแบบนี้มาให้ดูแลรักษาง่ายเนาะ คอนโซลตรงกลางนะครับ ที่เป็นบริเวณครอบคันเกียร์เนี่ยสำหรับเกียร์ธรรมดาแบบนี้จะไม่ได้มีตัวครอบฐานคันเกียร์มาให้นะครับ เขาจะเป็นลักษณะแบบคันเกียร์ยาวขึ้นมาเลย นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ที่คันเกียร์แบบนี้ดูยาวกว่าพวกรถแคปหรือสี่ประตู เพราะว่าเขาไม่มีตัวครอบตรงนี้ นะครับ มันก็เลยดูสูงนะครับ แต่จริงๆถ้ามีฐานครอบตรงนี้มันก็เหมือนคันเกียร์มาสั้นใช่ไหม นะครับ แต่อันนี้พอมันไม่มีมันก็เลยดูแบบเพียวๆดูสูงเนาะ เบรกมือนะครับ อยู่ตรงนี้ ตัวเบาะเนี่ยเบาะคนนั่งเนี่ยไม่สามารถเลื่อนหน้าถอยหลังได้นะครับ แต่ปรับเอนได้นิดหน่อยเนาะ ปุ่มความเย็นพัดลมตัวเลือกช่องทางที่แอร์ออกมีมาให้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเล่นเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้หมดนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ หน้าปัดเรือนไมล์ของตัวรถตอนเดียวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหน้าปัดของของเกรดตัว S ก็ว่าได้เกรดตัว S ตัว L นะครับ หน้าปัดเป็นแบบนี้นะครับ แต่สามารถดูพวก trip A trip B การสิ้นเปลืองน้ำมันขณะขับขี่ได้ นะครับ ดูน้ำมันที่วิ่งสิ้นเปลืองเท่าไหร่ดูได้นะครับ ระยะทางที่สามารถวิ่งได้ นะครับ ดูได้วันที่เวลาดูได้หมดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเขาอาจจะอ่าไม่ได้ มีหน้าจอที่สวยงามเหมือนรุ่นอื่นๆสักเท่าไหร่ แต่ต้องบอกว่าประโยชน์ในการใช้งานของตัวหน้าจอเนี่ยสามารถดูค่าต่างๆในการขับขี่ได้นะครับ ก็ถุงลมนิรภัยหนึ่งคู่หน้าครับ แล้วก็ภายในเนี่ยเพดานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ ตัวเบาะ นะครับ นี่ปรับเอนเหลือพื้นที่ข้างหลังประมาณนี้เลยนะครับ เบาะคนขับสไลด์เดินหน้าถอยหลังได้ นะครับ แต่คนนั่งสไลด์เดินหน้าถอยหลังไม่ได้ปรับเอนได้อย่างเดียว นะครับ นี่คือภายในของรถตอนเดียว นะครับ ลองดูครับ ผมว่าอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกนะครับ พวงมาลัยเนี่ยเราสามารถเดินหน้าดึงเข้าหาตัวดันออก ยกขึ้นยกลงได้นะครับทำให้เข้ากับสรีระผู้ขับขี่นะครับ ได้มากและขับได้กระชับมากที่สุดนะครับ ยังไงก็ลองดูครับใครสนใจรถตอนเดียวนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ อุปกรณ์พื้นฐาน ออปชั่นพื้นฐาน กระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่านะครับสะดวกสบายขึ้นกุญแจรีโมทแล้วนะครับ ซึ่งในตลอดในการทำคลิปที่เซลต้นที่ผ่านมาเซลต้นก็บอกเสมอว่าสำหรับตัวผมเองผมว่าถ้ามีกุญแจรีโมทมีกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า กระจกขึ้นลงไฟฟ้าเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้สะดวกขึ้นเยอะแล้ว ส่วนหน้าจอเครื่องเล่นนะครับ ปัจจุบันตอนเดียวอ่ะเขามีแล้วแต่เขายังไม่มีกล้อง เพราะว่าเวลาที่อีซูซุเขาทำกล้องถอยหลังนะครับ เขาจะต้องมาแฝงกับตัวมือเปิดแบบนี้นะครับ แต่ว่ารถตอนเดียวอ่ะยังไม่ใช่มือเปิดแบบนั้น มันก็เลยอาจจะยังติดตั้งไม่ได้ก็รอดูในอนาคตกันอีกทีหนึ่งแต่ก็คิดว่าอาจจะมีมาเพราะลูกค้าหลาย ๆ ท่านเวลาไปใส่ตู้แล้วก็ถอยยาก ถ้ามีกล้องก็ช่วยได้เยอะนะครับ ยังไงสนใจก็ทักหาเซลล์ต้นได้เลยครับ สวัสดีครับ